เพราะฉะนั้นศาสตร์เนี่ยมันควรเรียนไว้แล้วแต่เขาไม่เรียนกันเขามองข้าม เมื่อมองข้ามปรมัตถะประโยชน์อันสูงสุดมันก็สูญเปล่าก็หายไป ชาติหนึ่งเต็มๆนั่น ให้อยู่ร้อยปีเลย โยจะวัสสตังชีเว นะอปัสสัง อมตังปะทัง เอกาหังชีวิตตังเสยโยปัสสโตอมตังปะทัง ถึงจะมีชีวิตอยู่ร้อยปีท่าน ไม่เห็นอมตะบท อมตะบทก็คืออันนี้โลกุตตรธรรมนี่แหละนะความจริงอันนี้ การมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวของผู้ที่เห็นโลกุตตรธรรมประเสริฐกว่าท่าน เพราะฉะนั้นมาพบพุทธศาสนาแล้วอย่าปล่อยโอกาสให้มันเสียไป โยจาวสสตังชีเวอปัสสังอุทยพยัง เอกาหังชีวิตตังเสยโยปัสสโตอุทยพยัง ถึงจะมีชีวิตอยู่ร้อยปี แต่ไม่เห็นความเกิดดับ การมีชีวิตอยู่เพียงแค่วันเดียวของผู้ที่เห็นความความเกิดดับ ประเสริฐกว่า แค่เห็นความเกิดดับอะท่าน สิ่งที่หลายเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปก็คือเป็นโสดาบันนั่นแหละพูดง่าย ประเสริฐกว่าแล้ว ทุกๆการกระทบก็คือไม่ใช่เรา ไม่ใช่แมว ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล มีแต่นามธรรมรูปธรรมเท่านั้น ที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ได้มีแก่นสารสาระอะไร บังคับบัญชาไม่ได้ไม่สามารถจะถือเอาไว้ได้ ก็วางเท่านั้นปล่อย กำหนดสัจธรรมลงไปนั่นความจริงเนี่ยกำหนดมันลงไป กำหนดบ่อยๆ ถ้าท่านกำหนดได้ตรงนี้จิตเป็นกุศลแน่ๆเนี่ย มันเป็นตัวชี้บอกเลย กิเลสมันไม่สามารถทำได้ถ้าไม่ทำตรงนี้ไม่ได้คือกิเลสมันเกิดขึ้นตัด กิเลสมันปฏิเสธไง ไอ้ตัวอัตตาตัวตนนี่แหละมันเป็นตัวปฏิเสธเนี่ยตัวนี้เป็นเครื่องชี้วัดได้แล้ว ถ้าท่านไม่เป็นทาสของอัตตาไม่เป็นทาสของตัวเองเนี่ยตัวของกิเลสนั่นแหละของไอ้มิจฉาทิฏฐิเนี่ย ถ้าไม่เป็นทาสของมิจฉาทิฏฐิไอ้ตัวเจตนาไม่ถูกมิจฉาทิฏฐิครอบงำไอ้ตัวมิจฉาทิฏฐิจะถูกเจตนาฆ่า ก็ฆ่าโดยวิธีเนี่ยโดยการกำหนดนามรูปปริเฉทญาณนี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าพูดไปแล้วไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจนั่นแหละไอ้ตัวอัตตาเป็นตัวปฏิเสธ มันไม่มีเราไม่มีท่านไม่มีใครทั้งนั้นมีแต่ตัวกิเลสมิจฉาทิฏฐิสักกายทิฏฐิ ผมปฏิบัติ วิปัสสนาเนี่ยผมปฏิบัติในท่ามกลางมิจฉาทิฏฐินะ ไม่มีมันไม่มีการอนุโมทนามีแต่ขวางมีแต่ มีแต่ขวางมีแต่ทำให้เขวนะสร้างอุปสรรคขวางให้เขวให้อะไรก็แล้วแต่ทุกวิถีทางที่จะทำได้รวมกลุ่มกันอะไรกันโอ้ย นะ ถ้ามันไม่ใช่ด้วย ตถาคตโพธิศรัทธาอย่างแรงกล้าแล้วเนี่ยมันไม่มีโอกาสหรอกนะ เพราะเชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระเจ้าแล้วเชื่อว่าเราจะต้องตรัสรู้ตามได้ด้วยเนี่ยด้วยความเชื่อแบบนี้ศรัทธาเนี่ยมันทำให้ผมมาถึงวันนี้ได้ แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าทำให้ เรามีแบบฝึกหัดไง สิ่งเหล่านี้มันคือแบบฝึกหัดนะท่าน คนขัดขวางอุปสรรคพวกนี้แบบฝึกหัดท่าน เราจะตอบโจทย์อันนี้ได้ไหมเราเราจะข้ามพ้นไหม มันก็ตอบได้แล้วก็มันก็ถูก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 มาตลอดนะ ส่วนคนที่คิดร้ายคนที่อะไรก็ได้รับผลกรรมไปตามสมควรแก่กรรมที่เขาสร้างไว้อะไรเขาก็ไม่ได้สร้างไว้กับผมมันไร้ตัวตนมันไม่มีอะไรมันเป็นเพียงแค่ วิบาก ที่กรรมมันส่งมาให้อะไร อาศัยว่าเราเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมไงมันจึงได้สามารถที่จะรับกับวิบากเหล่านี้ได้ แล้วก็ปฏิบัติต่อมันได้อย่างถูกต้องนะมันก็เลยไม่สร้างกรรมต่อนะมันมันไม่ต่อความยาวสาวความยืดนะมันก็จบแค่นั้น แล้วมันก็ทางใครทางมัน ใครทำอะไรไว้เช่นไรเขาก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้นนะมันก็แค่นั้นเอง มันจบที่ตรงนี้จบที่กฎแห่งกรรมกฎที่การรู้แจ้ง ในความเป็นไปของเรื่องกรรมเรื่องวิบากนี่แหละ นะอันนี้ไม่ใช่ขั้นเชื่อแล้วมันขั้นเห็นแจ้งแล้วนะ ก็เลย ใช้ชีวิตอยู่เหนือกรรม พออยู่เหนือกรรมแล้วมันก็ไม่ได้ไปใส่ใจในเรื่องของกรรมแล้วมันก็กลับมาอยู่กับสภาวะอย่างเดียวนะ มันไม่ได้ไปใส่ใจหรอกจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันสมควรจะทำก็ทำนะ แต่ที่แน่ๆไอ้สิ่งที่มันอยู่คู่ก็คืออยู่กับบุญตลอดนั่นให้ท่านเข้าใจตรงนี้ อยู่กับบุญตลอดจนกระทั่งในที่สุดเราก็จะรู้ว่าเราสิ้นบาปเราหมดบาปเพราะบาปไม่เคยเกิดนะ มันก็หมดไปเรื่อยๆท่าน มันจะเปลี่ยนแปลงก็ขึ้นสู่โลกุตระภูมิในเบื้องต้นที่ได้มรรคแรกเท่านั้นนะเป็นตัวชี้บอกว่าเออเรา ข้ามมาจากโคตรไอ้โลกียะทั้งหลายแล้วคือพูดง่ายๆเรารู้ว่าเราออกจากโลกได้แล้ว มันโลกมีทางออก เราออกจากโลกได้แล้วเราทิ้งโลกได้แล้วนั่นนะคือโสดาบันมีความ สภาวะจิตใจเช่นนี้มันเกิดขึ้น ดีดออกมาจากโลกดีดออกมาจากโลกถีบโลกทิ้งไปไม่เอา ต่อมากิเลสก็จะหมดไปเรื่อยๆถ้าเราปฏิบัติวิปัสสนาอยู่เรื่อยๆกิเลสมันก็จะหมดไปหมดไปหมดไปนะกามราคะมันก็จะไม่เกิดโทสะมันก็จะไม่มี ในที่สุดความเผลอเป็นสัตว์บุคคลเป็นอะไรมันจะไม่เกิดขึ้นเลย แล้วก็อยู่กับบุญนั่นแหละท่านบุญมันคือความสงบนั่นแหละอยู่กับบุญมันก็เหมือนกับอยู่กับนิพพานแหละอยู่กับความสงบปราศจากกิเลสอาสวัคยญาณก็เกิดขึ้นรู้ว่า กามาสวะมันก็ไม่มี ปฏิฆานุสัยมันก็ไม่ดีมันก็ไม่มีถ้ามีมันจะต้องพุมันก็ต้อง ฟุ้งขึ้นมาบ้างนะ ไม่ว่าจะเห็นอะไรอะไรก็แล้วแต่มันราบรื่นนะท่านคือพูดง่ายๆการกระทบมัน มันเหมือนกับไม่มีการกระทบอะไรเกิดขึ้นแล้วไร้การกระทบไร้ความรู้สึก ไร้ความรู้สึกแต่ไม่ใช่ไม่รู้นะก็รู้ในความไร้ความรู้สึกแหละไอ้ตัวรู้มันก็ยังมีอยู่ตัวสัมปชัญญะมันก็มีมันรู้ในความไร้ความรู้สึกตัวสัมปชัญญะ ถึงเฉยๆวางเฉยมันก็รู้ในความวางเฉย ไม่ได้ใส่ใจอะไรตัวสัมปชัญญะมันก็รู้ไม่ได้ใส่ใจอะไรนี่สัมปชัญญะมันคือตัวเนี้ยความรู้สึกตัวทั่วพร้อม สมควรแก่เวลา สัพเพสัตตาสทาหนตุอเวราสุขชีวินโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั่นเถิด